ซิดนีย์ออสเตรเลีย หนาวมากอากาศ นี่คือบรรยากาศรอบๆทั่วไปรถก็เริ่มมาเยอะ หน้านี่แดงหมดแล้วเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาเที่ยว snow นะครับอยู่ที่โอเบลอนนะครับที่ซิดนีย์ออสเตรเลียตอนนี้หน้าแดงหมดแล้วแบบ หนาวมากตอนนี้ ซิดนีย์ออสเตรเลียหิมะตกแรงมากครับผมเขาบอกว่าเป็นปีที่ตกแรงที่สุดในรอบ15 ปี เนี่ยถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวช่วงนี้นะเดือน ประมาณกรกฎาคมสิงหาเนี่ยก็จะได้มาเที่ยว snow ด้วยนะครับที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับ ไม่ต้องไปถึงยุโรปนะแค่ใกล้ๆเมืองไทยเองเนี่ยหิมะ นะครับ คือบอกว่า หนาวบรรยากาศดีมากอากาศแบบว่าดีไม่มีมลพิษเลยตรงนี้ ที่ผมถ่ายอยู่นี้คืออยู่กลาง หมู่บ้านนะครับตรงโอเบรอนนะครับผม ใครอยากจะมา เที่ยวได้เลยเห็นว่าหน้านี่แดงมากตรงนี้คือแบบหนาว น่าจะวันติดลบไม่5 องศาก็10 องศาตอนนี้ คนก็ออกมาเที่ยวกันเยอะนะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์วันนี้นะคะ เห็นว่านู่น เป็นหมู่บ้าน บนหลังคาเนี่ยก็คือหิมะเต็มไปหมดเลย นะครับ เป็นไงบ้าง น่าเที่ยวไหม เห็นว่า ออสเตรเลียเนี่ยมีสิ่งที่น่าเที่ยวแบบเยอะแยะหลายอย่างนะครับ มาช่วงฤดูร้อนก็จะเป็นพวก ทัวร์ คาราวานต่างๆเดินป่าอะไรเงี้ยช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นหิมะนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่มี ภูมิอากาศที่ดีมากแล้วก็บรรยากาศดีมาก นี่เป็นไงบ้างนี่ก็ ที่ดูไปข้างนอกนะก็จะเห็นคนมาเที่ยวกันนะครับ คนออสเตรเลียก็มาเที่ยวมาทำ การ์ตูนหิมะมาปั้นน้ำแข็งนะครับก็จะมีหมามีอะไรมาวิ่งเล่นอะไรเงี้ย สนุกสนานมากเลยที่นี่ เนี่ยนี่ก็คือมันตกลงมาแล้วมันเกาะที่ต้นไม้ นะฮะรสชาติเป็นไงไม่แน่ใจน่าจะ ก็เหมือนน้ำแข็ง เหมือนน้ำแข็งตกทั่วไปนะครับ ใครมาเที่ยวก็มีเฮบอยก็เอามาได้เลย ตอนนี้ผมหนาวมาก แต่ก็สนุกดี อ๋อเดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปข้างล่าง อ๋อ หนาวตอนนี้มือสั่นอุ้ย แข็งมาแล้วครับ <laughs> ลื่นตก นะครับ บรรยากาศแบบว่าลมก็แรงหิมะก็ตก ผมลงล่างแล้ว เดี๋ยวเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ตอนนี้หน้าแดงหมดละ นี่มากับเพื่อนนะครับนั่งรถมาจากซิดนีย์ โอ้ยเขาบอกว่าให้ออกไปเขาจะถ่ายรูปกัน ตรงนู้น รถที่มาด้วยกัน สวยมากตรงนี้บรรยากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของที่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นหน้าหมู่บ้านทางเข้า คือแบบว่าหนาวมากตรงนี้คือแบบว่า ไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้แล้วหิมะที่นี่สะอาดแล้วก็ขาวมากยังไม่ค่อยมีคนมาเดินเนี่ยเช้าเช้าตื่นขึ้นมาก็จะเจอแบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือจะแบบว่า ขาวมาก เห็นไหมเหมือนปุยนุ่นเลยเนาะ อยากให้เมืองไทยมีอย่างนี้บ้างจัง คือ ช่วงนี้ยังไม่มีใครมาเที่ยวเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเพื่อนที่จะมาเที่ยวกันมาจากตัวเมืองซิดนีย์ก็ขับรถมาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าก็จะถึงโอเบรอนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรง กลางหมู่บ้านที่โอเบรอนเลยนะครับ ตอนนี้ รถก็เริ่มมาเยอะแล้วถ้าใครจะมาตอนนี้ยังทันอยู่ยังสามารถที่จะมาได้อยู่นะครับเพราะว่า ยังไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ ถ้าสายๆมาก็คงจะต้อง คงจะไม่มี ที่จอดรถแล้วเพราะว่าคนมากันเริ่มเยอะมากขึ้นมากขึ้น แต่นี้คือหนาวมากครับผมตอนนี้ กลางถนน จะเห็นว่ามีแต่รถจอดเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ตอนนี้ก็จะมีดอกไม้ เป็นดอกซากุระนะครับ เนี่ยบนเนี้ยซากุระ เป็นไงกันบ้างสวยไหมถ้าใครจะมาเที่ยวเนาะแนะนำเลยช่วงนี้เดือนกรกฎาสิงหากันยานี่แหละประมาณ3 เดือนนี่แหละครับถ้าใครจะมาเที่ยวซิดนีย์ออสเตรเลีย ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดยังมากันไม่ได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดปกติก็คือมาเที่ยวนะครับก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวโอเบรอนนะครับ
ไม่ไหวแล้วเร็วๆค่ะ
หนาวมากตัวนี้ ตากล้องกำลังตั้งกล้องอยู่
ได้อยู่เดี๋ยว10 วินะ
บรรยากาศนะครับทั่วไปนะครับผมจะพา ขับรถวนในหมู่บ้านมาดูกันว่าบ้านแต่ละหลังแล้วก็ในตลาดเนี่ยเขาเป็นไงกันบ้างนะครับก็มีคนออกมาเดินเล่นกันอยู่เนาะช่วงนี้ถึงหิมะจะตกยังไงนะครับ
หลังคาบ้านแต่ละหลังนะครับเพื่อนเห็นไหมครับว่าขาวเต็มไปหมดเลยคือปกคลุมไปด้วยหิมะนะครับช่วงที่ผมมาเนี่ยก็มี
มันสวยตรงมันเป็นหมู่บ้านนี่แหละ
เจ้าหน้าที่นะครับก็ขับรถมากวาดหิมะนะครับแล้วมีบางคนก็
คือมันตกกลางหมู่บ้านอ่ะ ซึ่งมันไม่เคยเจอไง
เอารถส่วนตัวนะครับลากหิมะออกไปจากหน้าบ้านเหมือนกันนะครับผม เพื่อนเห็นตรง <clears throat> ครึ้มๆตรงนั้นนะครับก็คือ หิมะตั้งก้อนแล้วครับเตรียมจะลงแล้วครับเขาเรียกว่า
เรายังสั่งแอมเวย์กับใครคะ
พายุหิมะจะลงวันนี้ครับผม
สั่งแอมเวย์กับใคร
นี่ก็จะเป็น โรงงานอุตสาหกรรมนะครับน่าจะเป็นโรงงานผลิตเกี่ยวกับบ้านของตกแต่งบ้านนะครับ ข้างบนหลังคาโรงงานเนี่ยก็จะมีหิมะปกคลุมเหมือนกันครับแล้วก็เนี่ยโรงงานก็ยังเปิดอยู่
เอา ก็โอเคเนาะ
คนงานก็ยังคงทำงานอยู่นะครับ
ก็ได้อ้อมเลย โอเคปะล่ะ อ้อมเลย เออเนาะเพราะว่าตรงนั้นสะพานแบบยาวมาก
เห็นไหมครับตรงปล่องควันตรงนั้นน่ะเป็นปล่องควันของโรงงานนะครับก็ยัง มีควันออกมาอยู่ซึ่งได้บรรยากาศแบบว่าสวยงามมากนะครับโรงงานก็ทำงานหิมะก็ตกนะครับซึ่งได้บรรยากาศแบบว่าดีมากเลยครับ ตอนนี้จะเป็นเครื่องจักรยังทำงานอยู่เห็นไหมครับ เห็นควันขาวๆไหมเนี่ยก็คือโรงงานเลยครับผม
หน้าโรงงานยังตกขนาดนี้ <laughs> Polytech ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มวากูนะครับ เป็นวัวฟาร์มวัวหิมะก็ตก มาเรื่อยๆ ที่โอเบรอนเบย์โอเบรอน สวยไหมครับ ตอนนี้แบบว่าประมาณน่าจะไม่เกิน10องศาน่าจะประมาณ-5องศา เหมือนรู้ว่าเรามาถ่ายเนาะ
นะครับระหว่างทางก็เกิดพายุหิมะนะครับต้นไม้ล้มขวางทางแล้วครับเราคงจอดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาต้นไม้ออกแล้วก็จะขับรถกันต่อครับ สวนสนนะครับใบสนนะครับปกคลุมไปด้วยหิมะนะครับคิดว่าน่าจะตกแรงมากเมื่อคืนนี้นะครับเราก็มาหยุดกันตรงนี้เพื่อมาดูความสวยงามของสวนสนสวนนี้กันครับ เป็นบ้างครับสำหรับโอเบรอนนะครับอาทิตย์นี้นะครับผมคงลาเพื่อนๆไปแค่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนกันครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้เราด้วยนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยครับผมเราจะได้มีคลิปดีๆนะครับมาฝากเพื่อนอีกครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม